นู่นนู่น โอ้ยพี่รุ่ง ใครเอ่ยนี่ แม่จำไม่ได้แล้วเนี่ยนี่ว่าใครนี่หือ จะเอ๊ ผมอยู่นี่ครับแม่แม่ นี่ ปะแป้งแล้วนะครับแม่แม่ครับผมบู อืมเสียงกิน ดูดูกอดพี่ดวง กอดพี่ดวง อืมดูจับพี่ดวงด้วยเอ้ย จับพี่ดวงด้วย น้องดาวพระศุกร์เล่นน้ำค่ะแม่แม่ดูนู่นนะคะ
อ่ะ
นี่นะคะ
เนี่ยเดิน มาลง เนี่ย
อุ้ยอุ้ยดูน้องดาว น้องพระศุกร์คร
มาลง เนี่ยั
บน้องพระศุกร์ โอ้ย
โอ้ทับน้อง
ทับน้องนั่นดูไม่ดูตัวเองเลยนะพี่ดวง
ทับน้อง ทับน้อง เนี่ย
โอ้ยเนาะ
มาลง
ไม่ดูตัวเองเลย ไม่ใช่พี่รุ่งเด้หนูจะทับได้นะล
มาลง เนี่ยูไป
ก
มาลง มาลง
โอ้โหสนุกเลยทีนี้
มาลง มาลง
น้องดาวว่าพี่รุ่งอย่าทับผมนะครับ
มาลงโอ้ย
พี่ดวงอย่าทับผมนะครับ โอ้ย แม่แก้วเอ้ยรีบหาที่ลงกับเขา
มาลง มาลงเนี่ย เนี่ย มาลง
ดูแม่แก้วดูแม่แก้วค่ะโอ้ตัวใหญ่มากเลย
นอนลง นอนลง
อ่าแม่แซนเร็ว ดู
นอนลง
ดูน้องดวงแล้วแม่แซนจะนอนยังไงล่ะดู
นอนลง นอนลง
พ่อรู้แม่แซนจะนอนยังไงล่ะคะ
นอนลง นอนลง
น้องดวง
นอนลง
น้องดวงเล่นสนุกเลยนู่นนู่น
นอนลง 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 นอนลง
ดูน้องดาวพระศุกร์แบบอยากนอนเล่นแล้วค่ะแม่แม่
นอนลง นอนลง นอนลง
อยากที่ไม่แซ่นี่แหละไม่ยอมนอนสักที
นอนลง
ดูพี่รุ่งเขาก็เล่นทางนู้นนะคะ
นอนลง นอนลง นอนลง
พอล้วนเอ้ยนั่นไปแล้ว แม่แสนยำใดสินอนล่ะนั่น เอา ทำตามกันไปหมด แม่แก้วมาชวนขึ้นไปหมดเลยค่ะแม่แม่โอ้ยแม่แก้วเนาะ เขาจะเล่นน้ำกันล่ะ มาก็มาชวนเขาขึ้นเลย อุ้ยอุ้ยน้องดาวพระศุกร์เก่งมากเลยค่ะแม่แม่ดูเดิน ขึ้นตามกันนะคะ ก็ไปกันหมดแล้ว เราไปถึงไหนกันแล้ว เล่นทรายกันนะคะมีน้ำมูลมีทรายให้เล่นนะคะแม่แม่ โอ้โหน้องดาวน้องดาวพระศุกร์ครับ น้องพระศุกร์กับพี่รุ่งเล่นด้วยกันค่ะ น้องพระศุกร์ครับ นู่นนู่น โอ้ยพี่รุ่ง ดูน้องดวงเล่นสนุกเลย ดูน้องน้องดาวพระศุกร์ก็เล่นด้วยเอากับเขาด้วยอุ้ยอุ้ย ปะแป้งค่ะแม่แม่ ปะแป้งสวยๆก่อนกลับบ้านนะคะ ใครเอ่ยนี่ แม่จำไม่ได้แล้วเนี่ยนี่ว่าใครนี่หือ เรานี่ <laughs> ดู ปะแป้งซะจนจำไม่ได้เลยพี่ดวงใจ นู่นน้องดาวพระศุกร์อยู่ทางนู้นนะคะ จะเอ๊ ผมอยู่นี่ครับแม่แม่ นี่ ปะแป้งแล้วนะครับแม่แม่ครับผมบู อืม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  อืมอืม ดูพี่ดวง พี่ดวงนี่กลมเชียวพอล้วน เฮ้ย ดูแก้มแก้มพี่ดวงสีพอล้วน อืม อืม เอ๊ะน้องเป็นไรน้องเป็นไรดูห่วงน้องค่ะแม่แม่ ส่วนพี่รุ่งโน่นอยู่ทางโน้นนะคะเขาโตเป็นสาวแล้ว โตเป็นสาวแล้ว นี่ ชายน้อย ชายน้อย ตามน้องละทีนี้เรานี่ ดูดูดู ตาเอ เขาไม่เสนกิน ดูดูกอดพี่ดวง กอดพี่ดวง อืมดูจับพี่ดวงด้วยเอ้ย จับพี่ดวงด้วย อืม นี่นะคะ อันนี้แม่น้ำมูลนะคะคุณแม่ นี่ ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะไม่ค่อยได้มาค่ะ ไม่ได้มานานละตรงนี้ ยืนกินกันเพลินเลยค่ะแม่แม่ กินไปเดี๋ยวกลับบ้านนะคะได้เวลากลับบ้านแล้ว ไป